Hold up.
Swirl.
งมอ่ะ ไม่ทัน
ปล่อยลงใต้สะพานแล้วขึ้นปล่อยลงใต้สะพานเลย ทีนี้ไปปล่อยลงตรงลึกๆเลย ปล่อยตรงลึกๆถ้าถ้าจะติดนี่ติดของตรงนี้ติดของสุดนี่ไอ้ไอ้โฉมมัน มาตกใจของเรื่องเรื่องที่ใช่เรื่องมัน
อืมครับ
โดนครับโดน
น่าจะตัวเล็ก พวกสี่คนไหมสันแบบนี้ ตัวหน้า ทูน่า
ปลาแดกเรียบร้อย
น่าจะสองกว่า
จบแล้วมันมาต่อท้องกว่าทำเนี้ย
บวกไปอีกสองกว่านี่แม่
สองกว่า มิเตอร์ พีหนึ่งสอง น้ำสูง หมดจิก
หมดจิก เต็มปาก
มาละมาละไปละ นี่
<laughs> ฮ่า บอบแล้วดิ ขึ้นมาแล้วเนาะ
ลงลงไปให้ลงไป
เดี๋ยวตั้งคันก่อนเข็ด
ให้มันหายาก โอ้โอ้ยดำเว้ยดำเว้ย
ไซส์เจ็ด
โอ้โหห้าหกสี่ห้าสี่ห้าเรื่องสี่
ดำครับไซส์เจ็ด
เจ็ดขีดเจ็ดขีด สี่ห้าได้
หมุนเบิด
ให้มันขึ้นตีน้ำเลยแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็จงขึ้นมาหมุนนี่แหละ หมุนมานี่หมุนนี่ถ้าตัวหมุนหมุนหมุน ไม่ถึงไม่ถึง
หมุนอยู่
ไม่ถึงสี่โลสามสี่โล
เฮ้ย
สามโลกว่า
อ่ะ
เต็มปาก
อ่ะปักคันได้ดิ
ปลาอะไรครับผมปลาอะไร
ตอนไหนครับ
ดูปลาอะไรครับ
หนึ่งครับพี่
หมดหมดหมด
อืม
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ถ่ายรูปเหยื่อเลย
เข็ดแขน
ไม่หายใจเร็วอ่ะ
โอไลน์นี่หว่าโอไลน์เอ้ย
โอดำ
โอดำ
โอดำโอหมอก
ผมบอก
ยังไม่ได้เป็นทูน่าดิ สามโล ได้อยู่
เบี้ยนปลามาข้างหน้าสิจะหมดแรง
อืมอย่าสั่นดิหายใจธรรมดาดิอย่าหอบดิอย่าหอบ
หอบ
โอเคได้ กดเองเว้ยโมโหเว้ยคานเว้ย
เว้ยเว้ยเว้ย
อืม
คานเว้ยกดเองเว้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ดอกได้ปลาด้วยมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นิ่งๆตีน้อง นี่
ไป ไปมก มกมันจะรู้
ของหน้าดินเองเห็นเชื้อมันสวย
เลือดออกเลยพี่
เลือกใคร
เลือดมัน เอาไว้ไหน
ใส่ถังเลย เอาให้ครบยกให้เสร็จ จะขออย่างนี้เอา
มือเดิม
แขนล้า
ไม่หรอกจริงๆอะจริงๆขึ้นอย่างนี้นะถ้าตีเข้าตรง
เดี๋ยวนะ
เตอร์โดนแน่สัตว์
มาเลย
อ้วนอย่างนี้
มีอวนนะตรงนี้ลองนะ
อย่าไปหยองดึงอวนขึ้นมาเลย
เออกูดึงมาหลายทีแล้วเฮียกูไม่เคยดึงขึ้นนาทีนึง
มันกลับทุกทีเลย
เอาขึ้นตรงนู้นเลยขอบน้ำมัน ขึ้นอะไรต้องไอ้ซากเรือ ซากเรือปราบ
นีโอครับ
นีโอลูชั่น
น้ำสามสิบเมตร
อุตมะอ่อน อ๋อนีโอ
ไม่รอดอ้วนไหน
อืมกัดไม่ถูก
นีโอก่อนครับ โอ้ไม่รู้
อ้าวด้วน ด้วนไอ้เหี้ย
อ้าวเรียบร้อย
ดอด้วนไอ้สัส
อุตมะ
กระโดดไปสองทีด้วนเลยปีนี้กูไปแล้ว
โอ้ยซากไอ้ซาก
มา เราอย่าหาทำ
ไอ้ซากเอาไปแล้ว อุตมะ อุตมะโอ้ อุตมะ อุตมะ
เขาอ้วนเว้ยเพื่อตรง
เอออย่าเล่นอย่าเล่นนานงั้นงัดให้ลอยมันก่อน พี่ตูไม่น่าแช่งมันเดี๋ยวมันก็ขาดนะเอาไว้เลย แต่จริงกันทำเชียร์ ยี่แปดลง
อุตมะ
เดี๋ยวงัดเรือหมุนเลย
ไปอยู่
ตัวมันใหญ่
พี่ต่อเขาได้งัดหมดเลยคนนี้กูยังไม่ได้งัดไปเขาเนี่ย
โดนก่อน
โลวาแล้วตัวนี้
ตองเยอะเลย
โดนก่อนพักก่อน
แล้วก็ขาดก่อน เฮียตั้งหลายคน แดกกูสักปากกา
อุตมะ น้ำก็ลึก ปลาก็ใหญ่ ไหนวะ
มาโลกใหญ่เว้ย
ตัวเท่าไหนวะ
มาหยุด ใหญ่
อืมแม่งเอ้ย
อืม
เดี๋ยวพัน
อืม
อุ้ยสวิงสวิงสวิง
อืม
หลุด
ทางไม่ครับด้วย
ฟาวดอก
ฟาวฟาวผมปักของฟาว
ถือว่าโดนแล้วกัน
ไม่ได้แต้มนะตัวนี้
ไม่เป็นไร มีอีกเยอะ
ยกเองเจ็บแขน
โอ้ย
ไม่ได้แต้มนะ
ไม่เป็นไร
พี่ขอคลิปตัว คลิปตัวหนึ่งสปีดลิงสปีดลิงไปไหนทั้งกล่องเลยที่ไหน
กิฟหนึ่ง สปิดลิงหนึ่งเมื่อวานผมไปถอดออกมาเลยจากตาเบ็ดไอ้สามทาง เหยื่อปลอม
กินอยู่ที่เดิมไหม
อืมฮะ
มีปวดเตีย
อยู่อยู่
มดจิกครับมดจิก
หมดจิกแล้ว เต็ม เต็ม
อยู่ที่กูด้วยอย่างเดียวเลย
เอ้านี่ผมหมึกนี่หว่า